เมื่อแม่ของเราอยากกินข้าวหน้าไก่หน้าที่ลูกที่ดีก็ต้องพาไปกินสิคะคลิปนี้เราจะได้2ร้านเด็ดที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายเลยและนี่เราอยู่กันที่ซอยร่วมพัฒนา1มาที่ร้านแรกกันเลยค่ะข้าวหน้าไก่พูนเลิศ75นะคะเป็นร้านเก่าแก่สำหรับใครที่ชอบข้าวหน้าไก่ยูแนะนำให้มาลองทานกันเลยและนี่จะเป็นเครื่องเคียงแล้วก็ซอสต่างๆที่เอาไว้กินกับข้าวหน้าไก่นะคะเมนูก็มีดังนี้เลยค่ะทุกคนที่ร้านเขาไม่ได้มีแต่ข้าวหน้าไก่นะคะแต่ยังมีราดหน้ามีบะหมี่เกี๊ยวนะคะโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะร้านก็จะนั่งโล่งโปร่งสบายแบบนี้แล้วก็มีคุณลุงคอยทำอยู่ข้างหลังร้านนะคะมาแล้วค่ะข้าวหน้าไก่ของเราว่าร้านเนี้ยคืออยู่แถวๆบ้านของแม่ของยูฮูพอดีและยังไม่หมดนะคะวันนี้ยูฮูก็สั่งบะหมี่หมูแดงมาด้วยค่ะน้ำซุปนี่คือแบบรสชาติเชงอร่อยมากๆ
คือโชคดี ดี สั่งข้าวหน้าไก่แล้วก็สั่งเกี๊ยวร้อนๆแบบนี้มาสดน้ำซุปสุดยอดค่ะถึงอีกร้านนะคะข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า
มา ร้านนี้จะอยู่เดินถัดมาจากร้านข้าวหน้าไก่นิดเดียวนะคะความพิเศษของที่นี่ก็คือการที่มีพริกหั่นแบบนี้วางไว้บนโต๊ะเลยค่ะอยากจะกินเท่าไหร่ก็ได้มีทั้งพริกดองพริกสดนะคะและที่สำคัญเขายังมีกุนเชียงนะคะที่เขาใช้ใส่บนข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ยขายด้วยค่ะแล้วตรงนี้ก็เป็น station น้ำนะคะเรามากินต่อร้านนี้นะคะประมาณเที่ยงนิดๆนะคะคนก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้ามาพอสมควรเลยนะคะแต่ว่าโชคดียังมีที่ว่างอันนี้ก็คือดูรายการนะคะโอ้โหมีหลายรายการมากินที่นี่มากอยากกินทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงนะคะก็บอกไปเลยว่าสั่งเป็นแบบรวมนะคะและนี่ค่ะเราสามารถตักพริกที่เขาหั่นไว้บนนี้นะคะเป็นเครื่องเคียงแบบกินได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคนรสชาติเป็นรสชาติที่ส่วนตัวยูฮูชอบมากนะคะเพราะว่าน้ำหมูแดงเขาไม่หวานมากนะคะแล้วก็มีความกลมกล่อมนะคะกุนเชียงหมูกรอบหมูแดงเนี่ยคือทุกอย่างถูกออกแบบมาอย่างลงตัวมากๆ
ถ้าใคร ค่ะ เนื่องจาก
เป็นร้านที่2แล้วนะคะคุณแม่ก็คือแบบเริ่มจะไม่ไหวแล้วเราก็เลยสั่งมา2จานนะคะแล้วก็กินกัน3คนค่ะใครชอบทั้งข้าวหน้าไก่แล้วก็ข้าวหมูแดงก็ลองแวะมาทานกันนะคะรับรองได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เห็นแบบนี้นะคะสั่งกลับบ้านอีก4กล่องค่ะอร่อยถูกใจคุณแม่นะคะ